ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้นะครับมีขบวนสอง ห้าแปดนะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับหลีกเข้าทางสองนะครับให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง หอคลอนะครับ เดิน เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้า หนึ่งหนึ่งครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ตอนนี้ก็เหลือขบวน ธรรมดาที่สองห้าแปดนะครับตอนนี้ ทักษิณารัฐผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนสองห้าแปดนะครับจะเคลื่อน ตัวออกจากชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับนำห่วงทางสะดวกไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ